เอามาพูดถึงเรื่องทำ graphic แบบง่ายๆ มีแต่ภาพของเขาอุ้ยตายแล้วทำไงดีอะรู้สึกว่ามันจัดมาได้แบบอลังการมากขอเกาะโครงสร้างที่สวยงามของเขา เช่นภาพนี้ อันดับแรกเลย ดูตรงนี้แล้ว โอ้ สวยงามมาก ขอเกาะเลยนะ
ปั๊บ
โอ้ ตรงนี้ก็สวยงามนะเนี่ย ขอเกาะหน่อยนะ เหมือนเกียนเลย อันนี้คือกรณีที่เอาไว้สำหรับกรณีเร่งด่วนหรือไม่มีเครื่องมือที่ช่วยในการทำจริงๆ เราใช้เครื่องมือตัวนี้ช่วย เออ มันก็สร้างได้ระดับหนึ่งนะ ก็ถือว่าอย่างเงี้ยเป็น layout ละมันเหมือนเป็นกรอบที่ art คลาสสิกนะ อย่างเงี้ยเป็นต้น เราเราอย่ามองว่ายาก เพราะคนส่วนใหญ่ดูภาพนี่ทำยังไงจะให้เขาสนใจ ทีนี้ปรากฏว่าโอเค เราจะพาดหัวตรงนี้ ข้อความของโปรแกรมนี้ไม่ work นะ อย่างเงี้ยไม่ work ทำยังไง ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกพี่บอกเลยว่า เราไปเล่นกันบ่อย แต่เราไม่ค่อยไม่ค่อยได้สังเกต เราจะเข้าไปที่ Google Font ซึ่งมันจะมีฟอนต์ให้เราเลือกมากมายแบบมันมันเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วมากเลยจะเอาภาษาอะไรใช่ไหมจะเอาไซส์ใหญ่ขนาดไหนเรื่องไหมชอบตัวไหนตึ๊ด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 ภาษาญี่ปุ่นไหมภาษาญี่ปุ่นกันหน่อยดีกว่า อ่า อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเป็นต้น นี่เอาไปใช้สิครับ อ่ากดภาษาก่อนตึ๊กตึ๊ก นี่ล่างเงี้ยวางลงไปได้แล้วภาษาเห็นไหม
ถ้าเราทำไปสักระยะหนึ่งแล้วเราแบบ
มันมันไม่มี layer มันไม่มี layout อย่างชัดเจน แต่มันเป็นเพียงแค่เครื่องมือที่ถูกวางทับซ้อน มันเป็นอีเวนต์ไงอีเวนต์คือเหตุการณ์ตอนหนึ่งเหตุการณ์เลยนะ เช่นเราลากเสร็จปั๊บเราปล่อย โอเคนะ ปล่อยแล้วนะ เราต้องเราต้องลากอีกนะ จะเป็นอีเวนต์เดิม แต่ถ้าเราปล่อย แล้วเราดันเผลอไปคลิก เอ้า แล้วกลับมาลากไม่ได้แล้วนะทีนี้ มันไม่มี layer มันไม่มี layout อย่างชัดเจน แต่มันแก้ปัญหาชีวิตได้ นี่แหละจอร์จเข้าใจทุกคนที่ไม่มีซอฟต์แวร์ไม่มีอะไรพื้นฐานเริ่มต้น เรามาใช้โปรแกรม Paint เรียนรู้แบบนี้แล้วไปสร้างอะไรรู้ไหม ไปสร้างสิ่งที่มันสร้างเงินครับ มี graphic ที่ดีเพียงเดียวไม่ใช่ มันต้องมีเนื้อหาที่เข้าใจลูกค้าจากใจจริงๆ ไม่มีใครสร้างคอนเทนต์ได้ดี นอกจากคนที่รู้ใจเท่านั้น คนที่เกิดปัญหามาแล้วเท่านั้น อย่างเช่น ยอดคุณตกถึงขั้นไหนแล้ว อันตรายถ้าคุณไม่รีบแก้ ศึกษาให้รู้สาเหตุยอดขายตก ก่อนที่คุณจะตกขบวน อันตรายแล้วอย่างเงี้ย ตายไม่ตายเราไม่รู้ แต่อย่าเจ็บจะดีกว่า สู้รู้กลุ่มเป้าหมาย รู้ความต้องการเดินหน้าต่อด้วยยอดขายที่สูงขึ้น รู้จริงจัง ไม่มีผู้ใหญ่ร่ำรวยคนไหนที่เข้าใจเด็กยากจนอย่างพวกเรา แล้วจะผลักดันพวกเราขึ้นมารวยได้ นอกจากคนจนๆพวกเราช่วยกันเอง แค่นั้น เพราะฉะนั้นคนที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็ไปช่วยคนที่เขายังอยู่ในระดับที่หนึ่ง สองอยู่ เพราะฉะนั้นสื่อไปถึงผู้ชมคือเริ่มต้นเรียนที่เพจเรียนรู้ทุกอย่างด้านคอมพิวเตอร์ หรือไปเรียน graphic เรียนคอนเทนต์กับครูกั้งที่เพจครูกั้งสร้างสื่อเรียนจากเริ่มต้นจนไปถึงต่อยอดเป็นอาชีพได้พอต่อยอดเป็นอาชีพได้แล้ว
Okay.
ค่อยมาเรียนเสริมประสิทธิภาพกับครูจอร์จ bye bye
ชิมาโกเตะซิมาโกโตอาริสมาอาริกาโตโตเซมั
<laughs> เหมือนจะจบดี โอเคนะ แค่นี้สวัสดีจ้ะ